สวัสดีค่ะกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary ที่จะพาเพื่อนๆและน้องๆ ไปรู้จักกับสถานที่สำคัญของ ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ และหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะร่วมสนุกกับทางรายการ สามารถส่ง SMS เข้ามาได้ที่ 4247777 ค่ะ ค่าบริการครั้งละ 3 บาทค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่สำคัญของจังหวัดน้องใหม่นั่นก็คือจังหวัดที่ 77 ก็คือจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะ ส่วนจะเป็นสถานที่ใดบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ที่แห่งแรกก็คือศาลเจ้าแม่สองนางนะคะ
ค่ะ และเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเราเข้าไปสักการะกันเลยค่ะ
ค่ะกิ๊บก็เซียมซีได้หมายเลข3นะคะ จะมาดูว่าผลเป็นยังไง
ได้หมายเลข5ค่ะ กิฟแล้วเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
เสียงอะไรอะนาง
เสียงร้องร้องเราเองแหละ
รู้สึกว่าจะหิวเกินแล้วนะ
พาไปกินหน่อยดิ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ณจุดผ่อนปรนของชายแดนนะคะ ก็คือประเทศไทยแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
ค่ะ คนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ที่นี่ก็คือตลาดลาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ขายยังไงค่ะ
จานละ20 บาทครับจาน 20 บาท
จานละ ซิมได้บ่
อันนี้
อันนี้อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยัง
อันนั้นสดิ้งกับดักแด้ครับ
สดิ้ง
ตัวอันนี้ดักแด้ปะคะ
สดิ้งค่ะ
อันนี้สดิ้งนะคะ ใช่ไหมคะ
ตัวนั้นสดิ้ง
ตัวนั้นสดิ้ง
ตัวนี้สดิ้งนะ
แต่ตัวนี้ไม่สดิ้งนะคะ อันนี้สดิ้งค่ะ
กินฟรีใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะดูตัวอะไรนะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะคะนี่ค่ะ มันกินได้ด้วยนะคะ อร่อยอร่อย
อะไรอร่อยที่สุดคะพี่
เอานี่ค่ะพี่
ขายของ
แล้วก็ทางนี้จะเป็นตัวยังเป็นอยู่เลยนะคะ
มันบ่ออกเนาะ
แล้วเลี้ยงไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
เลี้ยงที่ฟาร์ม
ตามกันมาเลยค่ะ
3 โล 2 3
มีอาหารใหม่อาหารใหม่ คือ ตลาดจุดผ่อนปลนของไทยลาวนะคะ จะมีอาหารพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้อะไรอะคะ
นกกระทาค่ะ
นกกระทากินได้ด้วย
โอ้ยหอน
แล้วขายยังไงอะคะ
ตัว35 3ตัว100จ้ะ
อ๋อ3ตัว100
3ตัว100ค่ะ3ตัว100จ้ะ มีหนังเค็มด้วย ค่ะ โอ้ยหอนดิ หนังเค็มหนังเค็ม
เอาไปออกอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเข้าได้ออกอินเทอร์เน็ต
อันนี้อะไรเนี่ย
เด้อ กดเข้าไปโลดมาเมาตลาดเช้าบึงกาฬ ผู้ใดมี
เค็มก็มีนะคะที่นี่
เลยเห็นคอย
50 บาท
โดยเขาจะใช้ส่วนของหนังควายหรือกระปือนะคะ มาทำเป็น
อันเขาเขียนว่า
ไปทำอย่างก่อน
มากเท่าไรเลยดิกดเข้าไปที่ของว่ามีว่า ตลาดเช้าตลาดสดตลาดเช้าบึงกาฬ
<laughs> ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่เทือกเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่จุดชมวิวของจังหวัดบึงกาฬที่บรรยากาศที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ และฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นสาธารณรัฐประชาชนลาวนะคะ เห็นวิวรอบๆสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ โดยตรงนี้จะเป็น น้ำโขงของนานาชาติที่ไหลที่ขวางกั้นอยู่ประเทศ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
กันเลย
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้แนะนำไปแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ
ค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พวกเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกัน กับพวกเราอีกครั้งใหม่ได้ในทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
มาพบกับเราเช่นเคยประจำทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับรายการ Princess Diary ที่จะพาเพื่อนๆไป ชมสถานที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬ
ผู้คนมากมายออกมาจับจ่ายใช้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย